สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เก็บข่าวขึ้นเทรนด์กันของ Sohu Entertainment ค่ะบล็อกเกอร์นะคะ ไอ ดี ใช้ชื่อว่าเฟยเฟย Entertainment นะคะ เขียนถึงนะคะหายนะมาเยือน ความแตกต่างระหว่างนักแสดงนำหญิงจากมินิซีรีส์กับละครยาวนั้นช่างชัดเจนเหลือเกิน หวังอี้เหวินฉีกหน้ากากแห่งการเสแสร้งออกด้วยเพียงการขยับเพียงครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอ้โห คนอ่านเป็น สิบ ล้านเลย เขียนว่าอย่างไรเอ่ยนะคะ กลางเดือนพฤศจิกายน ภาพถ่ายการจบการศึกษาของโครงการฝึกอบรม นักแสดงรุ่นเยาว์ค่ะ Starry C ของ ซี ซี ที วี กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ งานยิ่งใหญ่นี้นะคะ รวบรวมนักแสดงรุ่นใหม่กว่า สี่สิบ คนเอาไว้ ได้รับความสนใจอย่างมาก เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่นักแสดงจากมินิซีรีส์และละครยาว ได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีร่วมกันค่ะ กฎของงานนั้นมีความเข้มงวด ห้ามแต่งหน้าตลอดงาน แต่งกายด้วยชุดยูนิฟอร์ม ห้ามออกจากกลุ่มโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามแสดงความสามารถพิเศษแล้วก็ห้ามพึ่งพาทีมผู้บริหารค่ะ กล้อง ซี ซี ที วี คุณภาพระดับนะคะ on air ใช้แสงที่แข็งแล้วก็โทนสีกลางๆ งดการใช้ฟิลเตอร์ปรับผิวให้เรียบเนียน หรือว่างดการแต่งเติมความงามด้วยค่ะภาพถ่ายจบการศึกษากลายเป็นการประกวดแบบเงียบๆ ในกลุ่มเสื้อสีฟ้านะคะ นักแสดงหญิงสองคนสวมชุดกออกสีฟ้า สร้างความโดดเด่นมากค่ะ หวังอี้เหวินตัวแทนจากละครยาว ยืนเคียงข้างกับหานอี้ถง ดาราดังจากมินิซีรีส์นะคะ ทั้งคู่อายุใกล้เคียงกัน แต่ว่าบุคลิกนั้นกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยใบหน้าของหวังอี้เหวินนั้นดูเรียบเนียนราวกับแผ่นฟิล์ม แบนราบภายใต้กล้องไร้ริ้วรอยใดๆ เห็นได้ชัดเจนนะคะ แม้แสงและเงาจะส่องผ่าน ไหล่ของเธอนะคะ ผ่อนคลายหลังตรง ลมหายใจสม่ำเสมอ ซึ่งช่างภาพเก็บรายละเอียดไว้ได้ อย่างแนบเนียนราวกับว่าเป็นความน่ารักน่ารักของกล้องเลยนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรของหานอี้ถง ไม่ได้ถูกเน้นย้ำในภาพหมู่ค่ะ รองพื้นหนาๆดูอิ่มตัวเกินไปภายใต้แสงไฟ ระดับการออกอากาศนะคะ รอย contour ใต้ตาทำให้ดูซีดจางแล้วก็ริ้วรอย จากการแต่งหน้าปรากฏชัดที่ข้างจมูก ไหล่ของเธอดูตึงตลอดเวลาแล้วก็คอของเธอดูสั้นลงครึ่งนิ้วอีกด้วย ชาวเน็ตนั้นก็รีบแชร์ภาพหน้าจอเปรียบเทียบของทั้งคู่ออกไปนะคะ พร้อมคำบรรยายว่านักแสดงผักดองไฟฟ้าพบกับนักแสดงละครโทรทัศน์นี้ภายในนะคะ สาม ชั่วโมงค่ะ หัวข้อที่เกี่ยวข้องก็มียอดผู้ชมมากกว่า สิบ ล้านครั้งนะคะ โดยเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบรูปลักษณ์ภายนอกมาเป็นการอภิปรายเกี่ยวกับคุณสมบัติทางวิชาชีพไปเลยค่ะ โครงการ Starry C นะคะ เปิดตัวในปี สอง พันสิบเก้า ค่ะ โดยช่อง ซี ซี ที วี แล้วก็เป็นโครงการที่มุ่งพัฒนานักแสดงรุ่นใหม่นะคะ โครงการฝึกอบรมซึ่งเริ่มต้นขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ใช้เวลา สาม วัน สาม คืนค่ะ โดยผู้เข้าร่วมจะได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆ อย่างเช่น งานโครงสร้างพื้นฐาน การให้อาหารอัลปาก้า แล้วก็การขายซุปถั่วนะคะโครงการนี้ยังเปิดรับสมัครนักแสดงมินิซีรีส์เป็นครั้งแรกจำนวน หก ตำแหน่งด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้แก่นะคะ คุณหานอี้ทง คุณเจิ้งฮุย จางจีจินนะคะ หวังไข่มู่ วี่อินนะคะ แล้วก็หลี่เคอร์ก็มาด้วย ก็ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของมินิซีรีส์ ก่อนหน้านี้ก็มีนักแสดงชื่อดังอย่างอี้หยางเซียนซี แล้วก็เฉินตูหลิง แล้วก็โหหมิงฮาวเข้าร่วมโครงการนี้มาก่อนแล้วด้วยนะคะสำหรับเย่ถงก็เป็นที่ปรึกษาหลักค่ะ เธอเน้นย้ำให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยบอกว่า เอ่อ ทั้งหมดนะคะเนี่ยจะกลายมาเป็นแก่นแท้ของตัวละครในอนาคต พร้อมสาธิตวิธีการปรับปรุงการหายใจ ผ่านท่าทางนะคะ ที่ปรึกษาคนก่อนๆ ก็ได้แก่ผู้สร้างภาพยนตร์มากประสบการณ์ ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการละครโทรทัศน์ อย่างทางด้านคุณเฟิงเสี่ยวกัง คุณจางอี้โม่ แล้วก็คุณโจชินนะคะ ก็เคยมาร่วมในโปรเจกต์นี้อยู่แล้วค่ะงานในปีนี้ถูกมองว่าเป็นการทดลองข้ามแพลตฟอร์มนะคะในวงการ ซี ซี ที วี ได้นำความนิยมของมินิซีรีส์แนวตั้ง แล้วก็ประเพณีของละครยาวแนวนอน มารวมกันบนแพลตฟอร์มเดียวกัน เพื่อทดสอบความเข้าใจกันภายใต้เงื่อนไขเดียวกันอีกด้วยนะคะ นักแสดงมินิซีรีส์นั้นดูเหมือนจะประสบปัญหาเรื่องกับข้อกำหนดค่ะกับข้อกำหนดที่ว่าไม่แต่งหน้า วีอินเองก็เลือกชุดสีชมพู เพื่อให้โดดเด่นในกลุ่มสีน้ำเงินนะคะ มองเห็นขนตาปลอมแล้วก็อายไลเนอร์ได้อย่างชัดเจนเลย จางจีจินนักแสดงมินิซีรีส์จากไอดอลที่ผันตัวมาแสดงมินิซีรีส์ก็ถูกอธิบายว่ามีความแตกต่างอย่างมากระหว่างโครงกระดูกแล้วก็ผิว หลังจากที่ถอดฟิลเตอร์ออกนะคะ คุณหวังอี้หวนแล้วก็นักแสดงละครยาวท่านอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เลือกแต่งหน้าแบบบางเบาค่ะ เจียงอี้อี้เอง เซียงหันจือ แล้วก็คนอื่นๆนั้นก็หันหน้าเข้าหากล้องได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ดูเหมือนแทบแบบไม่ได้แต่งหน้าเลย มีความเป็นธรรมชาติมาก จุดเด่นของเฉาจินค่ะ โดยเฉพาะคิ้วและดวงตา ก็ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเมื่อมองผ่านเลนส์ที่ไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์เติมแต่งนะคะ ความแตกต่างของการแต่งหน้าก็สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างที่ฝังรากลึกในนิสัยการถ่ายทำค่ะ ละครสั้นนั้นใช้การถ่ายภาพแนว close up แนวตั้ง เน้นอายแชโดว์สีสดเข้มแล้วก็การ contour หนาๆนะคะ เพื่อเน้นย้ำความโดดเด่นบนใบหน้า นักแสดงในละครยาวที่คุ้นเคยกับการถ่ายภาพพาโรนัมพาโนรามาแนวนอน ให้ความสำคัญกับการแต่งหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ต้องติดทนนานด้วยนะคะ การที่หานอี้ถงนั้นรับบทนะคะ เป็นหญิงสาวชาวบ้านในละครสั้นมินิซีรีส์เรื่อง The Shame of a Heiress นะคะ ด้วยแผ่นเสริมไหล่ตอนนั้นใส่หลายชั้นมากเลย แล้วก็เล็บที่ตกแต่งอย่างประณีตก็ก่อให้เกิดการถกเถียงเกี่ยวกับความไม่เข้ากันของการแต่งหน้าทำเล็บนะคะ ผู้ชมก็ตั้งคำถามถึงความสามารถของนักแสดงมินิซีรีส์ในการเปลี่ยนผ่านจากแนวบทละครต่างๆอีกด้วยค่ะ มินิซีรีส์แล้วก็ละครยาวนะคะ เป็นระบบการแสดงที่แตกต่างกันสองแบบนักแสดงละครสั้นอย่างหานอี้ถงโดดเด่นในเรื่องการดึงดูดความสนใจนะคะ ภายใน สาม วินาที ซึ่งต้องใช้จังหวะที่แม่นยำทุกครั้งนะคะ ที่จะยักคิ้วหรือตะโกน แล้วก็ของในเรื่องซีรีส์ที่เธอเล่น ก็เรียกได้ว่ามินิซีรีส์ก็มีการแอคชั่นกันอะไรที่จังหวะจะโคนที่ค่อนข้างแตกต่างจากละครยาวเป็นอย่างมากเลยนะคะส่วนนักแสดงละครยาวอย่างหวังอี้เหวินนั้นนะคะ เขาบอกว่าเธอกลับใช้วิธีการแบบช้าๆแต่มั่นคงค่ะ วงจรการถ่ายทำ สามถึงหก เดือนจะทำให้นักแสดงทุกคนนั้นสามารถจะควบคุมอารมณ์นะคะ ได้อย่างง่ายดาย กล้องจะสลับไปมาระหว่างภาพมุมกว้าง ภาพระยะกลางแล้วก็ภาพระยะใกล้ค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการนำเสนอของตัวละคร อีเจิ้งเองก็เคยกล่าวเอาไว้ว่าเจ้าป้าเจ้าป้าวีเจิ้งนะคะ เคยกล่าวเอาไว้ว่านักแสดงละครสั้นเนี่ยถ่ายทำก็คือหนึ่งเรื่องจะประมาณเจ็ดวัน พัฒนาพลังระเบิดสำหรับฉากร้องไห้สามนาที แล้วก็ฉากดราม่าห้าวินาทีทำได้ค่ะ แต่ว่าละครยาวนั้นต้องถ่ายทอดตัวละครนะคะ จำนวนตอนเยอะ สี่สิบ ตอน ตอนละประมาณ สี่สิบ นาทีเลยนะคะ ความแตกต่างของความอดทนเนี้ยก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น ภายใต้เลนส์พาโนรามาของกล้องวงจรปิดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ประสบการณ์ในการฝึกฝนร่างกายก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ อย่างคุณหวังอี้เหวินซึ่งแสดงในซีรีส์เรื่องยาวๆเนี่ย เธอนั้นเต้นเก่งมากเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถจะควบคุมร่างกายได้อย่างมืออาชีพเลย คือควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ ของโพสต์ต่างๆของร่างกาย การหายใจนะคะ ของเธอเอง แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความความเขาเรียกอะไรความฝึกฝนกล้ามเนื้อนะคะ ที่มีการฝึกฝนอย่างเป็นระบบมาเรื่อยๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็มินิซีรีส์น่าจะคือเขาวิเคราะห์ว่าน้อยกว่า เออ มีความเป๊ะน้อยกว่าทางด้านของละครยาวนั่นเองค่ะในตอนนี้นั้นนะคะ สิ่งที่เป็นคำจำกัดความของละครสั้นก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวของแบบดูเป็นแนวตั้งด้วย มีจังหวะการเดินเรื่องที่รวดเร็ว ดังนั้นทักษะการแสดงเนี่ยอาจจะไม่ต้องสำคัญอะไรมากก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วในสมัยนี้เขาก็เริ่มแข่งขันกันมากขึ้น เพราะว่าเม็ดเงินมันเข้ามาเยอะจริงๆสำหรับมินิซีรีส์ค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดนะคะ ละครสั้นเน้นจังหวะที่รวดเร็ว ซึ่งเป็นข้อดีอยู่แล้วอันนี้ดีแล้วถ้ามาบวกกับนะคะ ทักษะการแสดงที่ดีด้วยก็จะยิ่งทำให้ มีโอกาสในอนาคตมากขึ้นที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ส่วนในแง่ของเงินค่าตัวโฆษณาเข้าอะไรแบบนี้ก็ต้องละครยาวดีกว่าอยู่แล้วเนาะ ละครยาวมันสามารถจะแทรกละครเอ่อจะแทรกไอ้ตัวโฆษณาเข้าไปในระหว่างละครได้เยอะไง เพราะฉะนั้นก็สามารถทำเงินทำทองได้อีกเพิ่มมากขึ้น แต่ว่ามินิซีรีส์นั้นทำเนาะในเรื่องของโฆษณามันก็น้อยนิดนึง ก็ตอนหนึ่งมันไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโฆษณาอาจจะได้แค่ครั้งเดียววนมา อาจจะไม่ได้วนด้วยซ้ำอาจจะแค่หนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูความเจริญก้าวหน้าของโลกของมินิซีรีส์จีนกันต่อนะคะ คาดว่าปีหน้าเอง สองพันยี่สิบหก ก็มากันรัวๆเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ